น้องชื่ออะไรชอบอะไร
อวัยวะ น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
น้องชื่อเอก น้องชื่อเอกชอบเคกอวัยวะ
น้องชื่อเอกชอบเคกอะไรยวะ
โอเมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแดงจ้า สุโกราเมื่อ
เรามาพร้อมหน้ากัน คืนวันนี้
โย
มาแล้วมาแล้ว
แกะออก แกะออกอันนึง
เอาแกะออกหนึ่งอัน
หนึ่งอัน
นั่นก็คืออ่านว่า
อ่านว่า
เลือกหอมแก้มใครก็ได้สำหรับ นี่มึงบาด
อ่านบอ เอกอ่านเลย
เลือกหอมแก้มใครก็ได้
เขาบอกหอมหรอกว่าตรงนี้หรอกเขาคุย
หอมไอ้ก็ได้ละ
โอ้ย
เลือกว่าท่าน
เอาหนึ่งคน เลือกเลย
หนึ่ง
ว่าแมนแคนอยู่นี่ดิเลือกเลยหมดเลย
วนเมื่อก่อน
มือกองมือคอนวอยอาจารย์แสนก็เลือกได้เบิด
เลือกได้หมด
เอานับหนึ่งสองสาม
โอ้เมื่อมีไฟ
ไฟ
ไฟลุกขึ้นแดงจ้า
สุโอราพวกเรามาพร้อมหน้ากัน คืนวันนี้มีสุขปลดเปลืองทุกข์
ความสำราญ และฉันหันมาเล่นรอบกองไฟไฟมันลุกไฟมันร้อนไม่อาทรคำร้อนของไฟไฟมันจะลุกจะร้อนแค่ไหนสุขหรือไทยร่วมวงเฮฮาสุขหรือไทยร่วมวงเฮฮาโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟโอ้ เอา
พวกเอาอีกแล้ว
พวกเก้าอีกล่ะ
กะทิมานปรัน
เอาไหมซะ
บอเอาดิพวกเก้านี่ละเอาพวกเก้า
เอาพวกเก้านี่ละ
มา เอาอ่านหลัง
ๆแม่มึงบัดนี้
ไล่มือไม่ใช่เอกบอลทางอ่านยากทุกสู
อยากบอกความในใจกับใครหนึ่งคน
มาบัด ตื่นเต้นแล้ว บอกไปเลย
ขอดนตรีซึ้งๆหน่อยครับ เอลิซาเบธโอ้ยยังก่อน หนึ่งความในใจ หนึ่งความรู้สึก จากน้องเอกเนาะ จะมอบให้ใครนะ เชิญเลยนะ
หัวหน้าคืนค่าโตเฮลาเนี่ยเด้อ
เอาไหนหัวหน้า
เป็นจังไหนค่ะ
แค่น้ำ
ซึ่งไป
ซึ่ง เอ้ยเอาเพลงใหม่เนี่ยไพ่อยู่นี่ละเบิ้งใน